เจริญธรรมผู้ร่วมปฏิบัติทุกท่าน เชื่อว่าแต่ละคนก็มุ่งที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อจะบรรลุธรรม เราปฏิบัติธรรมคือการทำอะไร หลายคนก็ตีความแตกต่างกันนะ บางคนก็ปฏิบัติธรรมหมายถึงการทำอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำอย่างนี้ หลายคนก็บอกว่าการปฏิบัติธรรมต้องอย่างนี้สิ อย่างนั้นไม่ถูก สำนักนั้นผิด สำนักนี้ใช่ ธรรมคืออะไร คำว่าธรรมะมีความหมายหลากหลายมาก แต่ว่าธรรมะในความหมายนี้หมายถึงสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล มีเหตุมีปัจจัยก็ย่อมก่อผล เพราะฉะนั้นทุกสิ่งเป็นไปตามที่พึงจะเป็น อีกนัยยะหนึ่งธรรมะคือสิ่งที่ดีงาม ดีงามคืออะไร คือสิ่งที่ผู้รู้แนะนำให้ทำ ผู้รู้เป็นผู้รู้ระดับไหนที่เป็นผู้แนะนำให้ทำ ในบรรดาผู้ที่เรายอมรับกันว่าเป็นผู้รู้แจ้งรู้จริง ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้เคยตรัสถึงสัทธรรมสาม สัทธรรมคือสอเสือไม้อากาศทอทหาร แล้วก็ทอธง รอเรือรอเรือมอม้า หรือทอธงไม้อากาศมอม้ามอม้ากรันก็ได้ สัทธรรมสาม พระองค์ตรัสถึงสัทธรรมสาม สัทธรรมสามหมายถึงธรรมอันจริงแท้ ธรรมอันยิ่งใหญ่ มีองค์อยู่สาม คือมีส่วนประกอบหลักอยู่สาม ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยได้ยินกันออกบ่อยครั้งว่าปริยัติ ปฏิปัตติ ปฏิเวทะ หรือเรียกง่ายๆว่าปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทสัทธรรมสามพูดถึงปริยัติคืออะไร ปริยัติคือคำบอกเล่าของผู้รู้ ก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้านะ เพราะถ้าว่ากันในทาง พุทธธรรม ในทางศาสนาพุทธที่เราเรียกกันนี้ ผู้ที่รู้แจ้งรู้จริง ก็คือพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะงั้นปริยัติก็คือคำบอกเล่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บอกเล่าผ่านกันมา จนถึงปัจจุบันได้มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ไว้ในหลายรูปแบบ ส่วนปฏิบัติ คืออะไร ปฏิบัติคือการนำปริยัตินั้น มาลงมือทำ เพื่อให้เกิด การบรรลุผลคือปฏิเวธ นั่นเอง มีโครงบทหนึ่ง เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ภาคเพียร เรียนเร่งรู้จุดหมาย ศาสตร์แห่งธรรมนำคลายเพื่อพ้น มิหลงวุ่นตราบวายลับล่วง จิตเปี่ยมสงบสุขล้นผ่องแผ้วใสงาม คำตรัสของพระองค์ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธ คำสอนที่จะให้เรานำไปปฏิบัติเพื่อจะบรรลุนั้นเป็นอย่างไร ก็คือสิ่งที่เราต้องภาคเพียรเรียนเร่งรู้ใช่ไหม แล้วเรารู้ถึงจุดหมายไหม ว่าที่พระองค์สอนให้ก้าวไปสู่ที่ไหน บางคนยังหลงคิดว่า ศาสนาพุทธ คือศาสนาแห่งการละทุกอย่างสู่ความสงบนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร พระองค์ไม่ได้สอนอย่างนี้นะ ถ้าแค่สงบเฉยๆและบรรลุธรรมได้ ฤาษีชีไพรสมัยก่อนก็คงบรรลุธรรมไปเยอะแยะมากมายแล้ว ก่อนพระพุทธองค์จะทรงตรัสรู้ พระองค์ ก็ได้ศึกษา กับครูอาจารย์สองท่าน ที่เป็น บุคคลผู้สำคัญในยุคนั้น สอนอะไรสอนเจริญฌาน เราก็คงทราบกันว่า พระองค์ เข้าสู่ฌาน1 2 3 4จน5 6 7อาราลดาบส อาจารย์ของ พระองค์ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ พระองค์ได้เรียนรู้จนถึงฌาน7อุทกดาบส ได้สอนพระองค์และพระองค์ก็ได้เรียนรู้จนถึงฌาน8 ก็ถือว่าสูงสุดในสมัยนั้นแล้ว แต่พระองค์ก็ มาพิจารณาโดยแยบคายว่ามันก็ยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ พระองค์จึงออกแสวงหาโมกขธรรมออกแสวงหาธรรมแท้ว่าทำอย่างไร แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ แล้วก็ได้ทรงพร่ำสอนพวกเราสืบต่อมา จนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระองค์ บอกเล่า สิ่งที่พระองค์ ตรัสให้เราฟัง สิ่งที่พระองค์ได้ตรัสและสืบทอดไปจนถึงทุกวันนี้ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยจุดหมายสูงสุด จุดหมายสูงสุดพระองค์ได้ตรัสไว้ในไหนให้เราชัดเจน ตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์ คือแค่ไม่กี่เดือนหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้นะ พระองค์ก็ได้ตรัสโอวาทปาติโมกข์ แต่จุดหมายสูงสุดไว้ว่าอะไร ตรัสไว้ว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธา พุทธะทั้งหลายกล่าวว่าพระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่ง นี่คือจุดหมาย เรามีจุดหมายเดียวกันไหม เราบอกว่าเราเป็นสาวกพุทธองค์เราเป็นศิษย์พุทธองค์เรากำลังก้าวตามพุทธองค์แล้วเรามีจุดหมายเดียวกับที่พระองค์ทรงแนะนำไว้ไหม หรือเรายังเห็นจุดหมายอื่นเป็นจุดหมายสูงสุดอยู่ หรือเรายังไม่เคยเห็นนิพพานเป็นจุดหมาย หลายคนยังกลัวนิพพานโอ้เป็นสิ่งเกินเอื้อม ทำไมต้องไปยุ่งกับนิพพานทำไมต้องไปวุ่นกับนิพพานไม่ต้องหรอก บางคนสอนผิดสอนเพี้ยนด้วยซ้ำไปว่า แค่มีสติพอแล้ว พระองค์ก็ตรัสเรื่องของสตินะว่าเป็นทางเอกสายเดียวแห่งการพ้นทุกข์ แต่คำว่าสติของพระองค์ ไม่ใช่สติที่หลายๆคนมาพูดมาพร่ำสอนกัน เพราะคำว่าสติคำเดียว คือการที่ นำใจเราไปจดจ่ออยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตรึงเอาไว้ดึงเอาไว้ระลึกถึงสิ่งนั้นอยู่ อย่างต่อเนื่อง สติคำนี้เป็นองค์ธรรมที่นำไปสู่สมาธิคือความสงบ แต่สติปัฏฐาน ที่พระองค์ตรัสว่าเป็นทางเอกสายเดียวแห่งการพ้นทุกข์นั้น ชื่อว่าสติ แต่ความหมายรวมมีทั้งวิริยะนะคืออาตาปีนะคือความเพียรในการเผากิเลส มีสัมปชัญญะขึ้นมาด้วยนะ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว อันประกอบไปด้วยรู้วัตถุประสงค์ที่กำลังทำ รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้น จะทำความสบายความเหมาะสมให้เกิดแก่กายแก่ใจไหม รู้บริบทโดยรอบไหมว่าการทำอย่างนี้จะมีผลกระทบอะไรและมีอะไรที่พึงต้องระวัง แล้วก็รู้ชัดเจนเลยว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้หลงทางนะ คำว่ารู้ทั้งสี่ตัวเนี่ย เป็นองค์ของคำว่าสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเป็นธรรม ในระดับปัญญา เพราะฉะนั้นเวลาพระองค์ตรัสถึงสติปัฏฐานนอกจากมีอาตาปีคือความเพียรในการเผากิเลส มีสัมปชัญญะอันมีองค์ประกอบทั้ง4ประการนี้ด้วย แล้วก็ให้มีสติด้วย ความระลึกได้อยู่ด้วย คำว่าสติปัฏฐานจึงประกอบไปด้วยทั้งความเพียร ทั้งสัมปชัญญะคือปัญญาที่เห็นแจ้งจริงเฉพาะหน้าแล้วก็มีสติ มีไปเพื่ออะไร เพื่อ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลก ออกเสียได้นั่นคืออะไรถอนความโลภ ถอนความโกรธโลภะโทสะออกไป เพื่อไม่ต้องหลงอีกแล้วนะ ถ้าเรายังไม่รู้จักที่จะเดินตามนัยยะแห่งสติปัฏฐานนี้เท่ากับเรากำลังหลงนะพระองค์จึงตรัสรับรองว่าสติปัฏฐานสี่เป็นทางเอกสายเดียวแห่งการพ้นทุกข์ ถามว่าเราจะรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะเดินตามเรื่องต่างๆที่พระองค์สอนได้อย่างไรเพราะเราได้ศึกษาปริยัติใช่ไหม เพราะเราได้ศึกษาว่าจริงๆพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร ถ้าไม่ได้ไปฟังคำสอนพระเจ้าไม่ศึกษาคำสอนของพระเจ้าไม่เรียนรู้คำสอนพระเจ้าในระดับปริยัติเสียก่อน จะปฏิบัติกันได้ถูกตรงไหม ปฏิบัติที่เราเรียกกัน มาจากคำว่าปฏิปัตติ ปฏิคำแรกแปลว่าเฉพาะ ปฏิ คำที่สองแปลว่าเข้าถึง แต่ภาษาบาลีไม่มีบอใบไม้นะถ้าเราสังเกต เพราะงั้นลองเปลี่ยนปฏิแล้วก็ปัตติคำหลัง เปลี่ยนให้เป็นบอใบไม้สิ ก็จะกลายเป็นปฏิบัติที่เราเรียกกันนี่แหละ แต่รากศัพท์ก็มาจากคำว่าการเข้าถึงเฉพาะ เข้าถึงเฉพาะอะไรเวลาพระองค์ตรัสสัทธรรมสามมาเรียงกันมาปริยัติปฏิบัติปฏิเวธปริยัติคือคำบอกเล่า ถึงสิ่งที่ควรจะทำสิ่งที่ทำแล้ว ทำอย่างไรและบรรลุอย่างไรนี่คือปริยัตินะ เพราะงั้นปฏิปติหรือปฏิบัติก็คือการเข้าถึงเฉพาะเข้าถึงเฉพาะอะไรเข้าถึงเฉพาะปริยัตินั้น ไม่ใช่ทำกันไปเพ้อๆปฏิบัติกันตามใจ ของคนนั้นของคนนี้ของคนโน้น แต่ปฏิบัติคือการเข้าถึงเฉพาะปริยัติคือเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าวันนี้เรายังไม่เข้าถึง คำสอนของพระเจ้าเท่ากับเราไม่ได้ปฏิบัติ หรือสิ่งที่เราเรียกว่าปฏิบัติแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนจะเรียกว่าปฏิปัติหรือเรียกว่าปฏิบัติได้ไหมก็ย่อมไม่ใช่การปฏิบัติ ก็แค่นั้น เพราะงั้นวันนี้ เราต้องเรียนรู้ปริยัติให้ชัด ปริยัติไม่ได้แปลว่าทฤษฎี ถ้าเราไปเปิดในพจนานุกรมจริงๆเนี่ยปริยัติเนี่ยจะแปลว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยซ้ำไป พจนานุกรมบางฉบับ แปลความอย่างนี้โดยตรง เพราะงั้นปริยัติ นำสู่ปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติได้ถูกตรงตามปริยัติ จึงเกิดปฏิเวทะหรือปฏิเวทการบรรลุผล เพราะงั้นสิ่งที่เราพึงสนใจคืออะไร สนใจเหตุสนใจปัจจัยใช่ไหม คือสนใจเรียนรู้ปริยัติและสนใจในการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงปริยัตินั้นส่วนปฏิเวทไม่ว่าเราจะสนใจหรือไม่สนใจ บรรลุขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาเอง เมื่อไหร่เราปฏิบัติถึงพร้อมถูกตรงตามปริยัตินั้น ปฏิเวทเกิดแน่ เขาเรียกว่าธรรมอันไม่มีระหว่างขั้นเนาะเมื่อปฏิบัติถึงพร้อมปั๊บปฏิเวทมาทันที เหมือนกับคำว่ามรรคผล มรรคจิตผลจิต เป็นจิตสองดวงที่ไม่มีอะไรมาคั่นในระหว่าง มรรคคือทางเดินคือการปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติถึงพร้อม ผลเกิดทันที เช่นเดียวกัน ปฏิเวทะเกิดเองปฏิเวทเนี่ยเกิดขึ้นเองเมื่อปฏิบัติได้ถึงพร้อมถึงพร้อมตรงตามปริยัตินั้น เราเห็นว่าคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน พระองค์สอน ในฐานะที่พระองค์เป็น ปุถุชนเช่นเดียวกัน สัตว์ทั้งหลาย ถ้ามีศีลมีทิฏฐิเสมอพระองค์ ก็เข้าสู่อรหัตผลได้เช่นเดียวกัน เข้าสู่นิพพานได้เช่นเดียวกัน ศาสนาพุทธไม่ได้สอนว่า ศาสดาของศาสนาเกิดมาพิเศษกว่าใครเกิดมาพิเศษกว่าคนอื่น พระพุทธองค์ก็เริ่มต้นจากการเป็นบุคคลเป็นคนเป็นปุถุชนเช่นเดียว ปุถุที่แปลว่าหนาอยู่ยังชนที่ยังหนาอยู่ หนาด้วยอะไรหนาด้วยกิเลส พระองค์เกิดมาก็ยังมีกิเลส เพียงแต่ความหนาของกิเลสพระองค์เบาบางกว่าอีกหลายๆคนนั่นเอง เราก็เช่นเดียวกัน บางคน หนาด้วยกิเลสในระดับ หนึ่ง อีกคนก็หนาด้วยกิเลสในอีกระดับหนึ่ง หนาบางไม่เท่ากันนะ แต่ไม่ว่าเราจะมีกิเลส พอกพูนอยู่เพียงใด หนาเพียงใดหนามากหนาน้อย หรือแทบจะไม่มี ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่แต่เรามีจุดหมายอันเดียวกัน มีจุดหมายอันเดียวกัน คือเข้าสู่พระนิพพาน ต้องถามว่าใช่หรือไม่ ยังเป็นจุดหมายไหม เรายังมีจุดหมายเดียวกับที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำหรือไม่ ถ้าใช่ ก็กลับมาย้อนดูว่าเป้าหมายเดียวกันนั้นแต่จุดเริ่มต้นต่างกันเพราะกิเลสหนาบางต่างกัน วิธีก้าว อาจจะต้องใช้เวลาต่างกัน แต่ ทิศทางที่จะก้าว ไม่แตกต่าง ทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเราอยู่ใกล้จุดหมายนั่นคือกิเลสเราเบาบางแล้วก็ใช้เวลาเร็วขึ้น แต่ถ้ากิเลสเราหนา เราก็อาจต้องใช้เวลานานแต่ก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันนะ ไม่ใช่หลายทิศทาง หลายรูปแบบการปฏิบัติ พระองค์ตรัสเรื่องการปฏิบัติ ครอบคลุมลงมาเหลือทางเอกก็แค่สติปัฏฐานสี่ แต่ขอให้เราตีความสติปัฏฐานสี่ให้เข้าใจ อย่างแท้จริง งั้นวันนี้ เรามุ่ง ที่จะก้าวตามพระพุทธองค์ เราตระหนักว่าทางนี้เป็นทาง สายเดียวแห่งการพ้นทุกข์ เราตระหนักว่า ถ้าเราเดินตามอย่างพระองค์เราก็จะบรรลุได้อย่างพระองค์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พระองค์สอนเรา ไม่ได้สอนเรื่องที่ยากเย็นใดๆเลยนะ อย่าทำคำสอนของพระองค์ให้กลายเป็นเรื่องยากกลายเป็นเรื่องซับซ้อน ธรรมะคือเรื่องธรรมดา ธรรมะ คือความธรรมดาที่ทุกคนเข้าไปถึงได้ แตะต้องได้ เราจะไม่ทำให้ซับซ้อนยิ่งขึ้น ไม่ว่าพระองค์ตรัสสอนในรูปแบบไหน ถึงทางปฏิบัติแห่งการพ้นทุกข์ ถึงการวางตน ถึงการเรียนรู้ จนปฏิเวทะ ไม่ว่าจะเป็นโอวาทปาติโมกข์ พระองค์ก็ตัดแค่ง่ายๆว่า ไม่ทำบาปทั้งปวงนะ สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตาปริโยทัปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส ผ่องแผ้ว จริงๆก็คืออะไร คือศีลสมาธิปัญญา ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ เรื่องเดียวกันนะ เอางั้นซับซ้อนไปกว่านั้น ผมตัดถึงมรรคมีองค์8คือทางแห่งการพ้นทุกข์ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา นี่ชื่อเต็มๆว่าอย่างนี้ ชื่อสั้นๆที่เรียกคือมรรคอันมีองค์8อริยมรรค ไม่ว่าจะเป็น สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คือความเห็นนั่นเอง มีทิฏฐิความเห็นอย่างใด มีดำริอย่างไร หรือเป้าหมายอย่างไร มีสัมมาวาจายังไง สัมมากัมมันตะการกระทำชอบอย่างไร สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะความเพียรชอบ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ 8 ข้อแห่งสัมมา ก็แยกออกมาก็เหลือแค่3 คือศีลสมาธิปัญญาเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ ก็คืออยู่ในหมวดของศีลนั่นเอง สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็คืออยู่ในหมวดของสมาธิ และสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ก็คืออยู่ในหมวดของปัญญา ไม่ว่าพระองค์จะนำเสนอในแง่มุมไหน ก็เวียนกลับมาอยู่แค่ศีลสมาธิปัญญา เราก็แค่ก้าวเดิน ทำตามสิ คำสอนของพระองค์ที่เป็นปริยัติ เราก็เข้าถึงคำสอนนั้น โดยการปฏิบัติ เรามักจะพูดคำว่าเราเรียนรู้ เราศึกษา คำว่าศึกษามาจากคำว่าสิกขา คำว่าสิกขาหมายถึง การทำให้แจ้ง การทำให้เกิดขึ้น โดยรวมทั้งปริยัติและปฏิปัติคือรวมปริยัติและปฏิบัติเข้าด้วยกัน คือรู้แล้วลงมือทำนะถึงจะเรียกว่าศึกษา แค่เรียนรู้หรือรู้แค่ปริยัติแล้วยังไม่ปฏิบัติไม่ถือว่าเป็นการศึกษานะยังไม่ถือว่าสิกขานะ งั้นเมื่อไหร่เราได้ยินคำสอนพระองค์ที่พูดว่าสิกขาตรัสว่าสิกขาให้รู้ว่าให้เอาปริยัติมาปฏิบัติ แล้วเราก็จะถึงซึ่ง ปฏิเวธแน่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของศาสนาพุทธ ให้เราได้ภาคเพียรเรียนเร่งรู้จุดหมาย จุดหมายคืออะไรจุดหมายของศาสนา แห่งพระสมณะโคดม ศาสตร์แห่งธรรมนำคลายเพื่อพ้น คำสอนศาสตร์คำนี้แปลว่าคำสอนคำสั่ง เพื่อ คลาย เพื่อพ้น มิหลงวุ่นตราบวายลับล่วงไม่ใช่มัวแต่หลงวุ่นอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ หลายๆคนวุ่นจนตลอดชีวิตจนลับล่วงก็วุ่นอยู่ เวียนเกิดภพใหม่ชาติใหม่ก็มาวุ่นอีก จะเวียนอยู่อย่างนี้อีกกี่ชาติ คงถึงได้ตรัสเอาไว้ว่า นิพพาน เป็นสุขอันเป็นเลิศสุขอันยิ่ง เพราะงั้น ก็ฝากให้เราได้ตระหนักกันว่า ปริยัติ จำต้องเรียนรู้ ปฏิบัตินำปริยัตินั้นมาลงมือทำเข้าถึงปริยัตินั้นให้ได้ เราจึงจะปฏิเวธนะ ภาคเพียรเรียนเร่งรู้จุดหมาย ศาสตร์แห่งธรรมนำคลายเพื่อพ้น มิหลงวุ่นตราบวายลับล่วง จิตเปี่ยมสุขสงบล้นผ่องแผ้วใสงาม ถ้าเราสังเกต พระองค์ จะตรัสขั้นสุดท้ายคือการผ่องใสของจิต เพราะฉะนั้น ลองย้อนมองแล้วอย่าหลง บางคนหลงว่าการปฏิบัติธรรมคือต้องมีการเคลื่อนของกายหรือวาจาหรือต้องมีการสงบกายหรือสงบวาจาจึงเป็นการปฏิบัติธรรม เราประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ ใจคือนาม กายวาจาถือเป็นรูปนะ ใจหรือมโน เป็นตัวหลักใช่ไหม ที่จะทำให้กายหรือวาจาเป็นไปอย่างไร เพราะงั้นอย่าหลงลืมการปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายเพียงแค่ กายเคลื่อนไหว วาจากล่าวหรือกายหยุดนิ่งสงบนิ่ง วาจาหยุดที่จะไม่กล่าว แต่ให้ความสำคัญกับใจกับมโนเสมอ จึงได้มีคำตรัสของพระองค์ว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นผู้นำสำเร็จได้ด้วยใจนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม จงตระหนักว่าการปฏิบัติทางใจ เป็นเรื่องสำคัญมาก เราจะเห็นว่า ใจที่ผ่องใสได้อย่างแท้จริง เกิดจากปัญญาที่เห็นแจ้งจริง ถึงจะใสได้จริงๆเวลาเราอ่านประวัติ ของพระอัครสาวกก็ดี อ่านประวัติของอรหันตสาวกก็ดี หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกใจว่า แค่นั่งฟังพระพุทธองค์ตรัส บรรลุธรรมเลยเหรอ บางคนเข้าสู่อรหัตผลเลยเหรอ เช่นพระยสกุลบุตร ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ตรัส รอบแรก พระองค์ตรัสในเรื่องอะไร ตรัสในเรื่องของทาน ตรัสในเรื่องของศีล ตรัสในเรื่องของผลดีที่เกิดจากทานจากศีลเป็นสวรรค์ แต่สวรรค์ก็ยังเป็นในชั้นกามอยู่ยังมีโทษอยู่ เพราะงั้นให้เนกขัมมะให้ออกจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ ฟังรอบแรก นั่งฟังนะ บรรลุโสดาบัน ฟังรอบที่สองพระองค์เทศเรื่องเดียวกัน แต่ไม่ได้เทศให้พระยสกุลบุตรฟังนะ เทศให้พ่อหรือบิดาของพระยสกุลบุตรฟัง พระยสกุลบุตรนั่งฟังอยู่ด้วย ฟังซ้ำเดิมอีกรอบหนึ่ง บรรลุอรหันต์เลย เราอาจจะแปลกใจว่า ไม่ได้มีการเดินเหิน ไม่ได้มีการ ดูลมหายใจ ไม่ได้มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เลย เอ้าทำไมปฏิเวทบรรลุธรรมได้ นี่แหละเขาเรียกว่าการปฏิบัติ แต่ปฏิบัติทางใจ ปริยัติคืออะไร ฟังคำบอกเล่าของพระพุทธเจ้า เป็นปริยัติอยู่แล้วนะ แต่ปฏิบัติคือยกระดับจิตใจให้เข้าถึงปริยัตินั้นจริงๆหรือไม่ ถึงบอกปฏิปฏิมาจากคำว่าการเข้าถึงเฉพาะ เข้าถึงเฉพาะปริยัตินั้น เพราะงั้นพระยสกุลบุตร ฟังปริยัติคำสอนพระองค์ แล้วโน้มใจเข้าไปรับเข้าไปปฏิบัติด้วยทางใจ เห็นดีเห็นชอบเห็นงามทุกประการตามนั้น เข้าถึงเฉพาะปริยัตินั้น ก็ปฏิเวทคือบรรลุธรรมได้ในแต่ละระดับไม่ว่าจะเป็นระดับโสดาบัน จนฟังรอบสองเป็นระดับอรหันต์ เพราะฉะนั้นอย่าหลงลืมละเลยการปฏิบัติทางใจ การปฏิบัติไม่ใช่แค่ทางกายหรือวาจา เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ ที่จะลงท้าย ด้วยบทกลอน โคลงนี้อีกครั้งหนึ่งว่า ภาคเพียรเรียนเร่งรู้จุดหมายศาสตร์แห่งธรรมนำคลายเพื่อพ้น มิหลงวุ่นตราบวายลับล่วง จิตเปี่ยมสงบสุขล้นผ่องแผ้วใสงาม ก็ขอทุกท่านได้เจริญในธรรม น้อมนำ สิ่งดี เข้าสู่ชีวิต และขออนุโมทนา ที่ได้ตั้งใจ ที่จะเรียนรู้ ปริยัติลงมือปฏิบัติเพื่อปฏิเวธในที่สุดขออนุโมทนา